หยางจื่อคว้าชัยเหนือป๋ายลู่หลังสปอนเซอร์แห่ลงทุนตั้งแต่ยังไม่ออกอากาศ โดยนางเอกชื่อดังอย่างทางหยางจื่อนะครับผมล่าสุดเธอนั้นได้มาร่วมงานกับทางหลี่เซียนอีกครั้งในละครซีรีส์ย้อนยุคเรื่องใหม่อย่างทางดอกโบตันที่บางสะพรั่งซึ่งยังไม่มีกำหนดออกฉาย แต่ล่าสุดนะครับผมซีรีส์เรื่องนี้นั้นได้รับการดึงดูดด้านสปอนเซอร์อย่างล้นหลาม โดยได้รับการสนับสนุนถึง 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่พร้อมโฆษณาตลอดทั้งเรื่อง โดยทางซีรีส์เรื่องดอกโบตันที่บานสะพรั่งนั้นเตรียมพร้อมที่จะชนกับซีรีส์เรื่องใหม่ของทางป๋ายลู่อย่างทางตำนานรักสวรรค์จันทราซึ่งนำแสดงโดยทางป๋ายลู่และอ้าวลุยเผิง แต่ว่าในตอนนี้นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่ของทางป๋ายลู่อย่างทางตำนานรักสวรรค์จันทรานั้นยังไม่มีสปอนเซอร์หลักสนับสนุน ซึ่งทำให้หลายคนนะผมมองว่าครั้งนี้หยางจื่อนั้นได้เปรียบและเป็นฝ่ายนำหน้าไปก่อน โดยทางหยางจื่อกับทางหลี่เซียนนะครับผมเคยร่วมงานกันในซีรีส์สุดฮิตอย่างเรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกนั่นเอง ซึ่งเคมีทั้งสองคนนั้นเข้ากันเป็นอย่างมาก จนหลี่เซียนนะครับผมได้กลายเป็นนักแสดงระดับแถวหน้าในที่สุด และหลังจากผ่านไป 5 ปีนะครับผมทั้งสองคนนี้นั้นก็ได้กลับมาแสดงในซีรีส์เรื่องเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง โดยตอนนี้ครับผมซีรีส์เรื่องใหม่ของทางทั้งคู่นั้นอย่างทางดอกโบตันที่บางสะพรั่งนั้นยังไม่มีกำหนดออกฉายแต่อย่างใด แต่ได้มีคนจองรับชมแล้วกว่า 3 ล้านคน แสดงให้เห็นกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก โดยทางอุตสาหกรรมบันเทิงจีนนะผมมองว่าเคมีการแสดงระหว่างทางหยางจือกับทางหลี่เซียนนั้นถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นั้นมีผลงานที่โดดเด่น นอกจากนี้ครับผมทำให้ทางหยางจือกับทางหลี่เซียนนั้นติดอยู่ในเทรนด์คู่จิ้นแห่งปีอีกด้วยซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยทีเดียวทำให้ทางสปอนเซอร์นั้นตัดสินใจลงทุนในซีรีส์เรื่องดอกโบตันที่บางสะพรั่งของทางหยางจืออย่างไม่ลังเล ส่วนทางหน้าของป๋ายลู่ครับผมแม้ว่าทางป๋ายลู่นั้นจะได้รับความนิยมอย่างมากแต่ซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรานั้นทางป๋ายลู่นั้นได้แสดงคู่กับทางอ้าวลุยเผิงที่ไม่ใช่นักแสดงชายระดับแนวหน้าทำให้สปอนเซอร์นั้นยังคงลังเล และเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างทางหยางจือหลี่เซียนกับทางป๋ายลู่อ้าวลุยเผิงนั้นหลายคนนั้นก็บอกว่าทางหยางจือนั้นมีศักยภาพที่สูงกว่าในการสร้างผลงานที่โดดเด่น โดยซีรีส์ทั้งสองนะผมก็เตรียมที่จะออกอากาศแล้วความนิยมของทางหยางจือและหลี่เซียนนั้นดูเหมือนจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อความสำเร็จของทางซีรีส์เรื่องนี้